ใครเป็นผู้มอบเจ้าสาวให้แก่เจ้าบ่าวในวันนี้
ข้าพเจ้านายวัชรพล วัชรตระกูล ขอมอบนางสาวฝนทิพย์ วัชรตระกูลให้กับนายภัทรเดช สงวนความดี
ข้าพเจ้านายภัทรเดช สงวนความดี
ข้าพเจ้านางสาวฝนทิพย์ วัชรตระกูล
ขอสัญญาและปฏิญาณต่อพระผู้เป็นเจ้าและต่อสุภาพชนในที่นี้ว่าข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจรับนางสาวฝนทิพย์ วัชรตระกูลเป็นภรรยาของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับนายภัทรเดช สงวนความดีเป็นสามีของข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนสุขหรือทุกข์เจ็บป่วยหรือสุขสบายข้าพเจ้าจะเป็นสามีที่รักใคร่และซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เป็นภรรยาตลอดไป
ข้าพเจ้าจะเป็นภรรยาที่รักใคร่และซื่อสัตย์ต่อผู้ที่เป็นสามีตลอดไป
กล้องหนูเอง
ไม่มาเลย
ดีใจไหมคะคุณพ่อ ลูกชายเพิ่มมาหนึ่งนะคะ หมดห่วงนะคะ
ดีใจมากๆเช่น
ดีใจนะคะ